งั้นทุกคน วันนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์ตัวอย่าง Five Nights at Freddy's หนังภาค ใหม่ที่กำลังจะออกมาในเดือนตุลานี้นะครับ ซึ่งจริงๆนะ ผมจะมาวิเคราะห์ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วล่ะครับ เพราะว่า มันออกมาตอนเช้า แล้วผมก็ตื่นตอนเช้า แต่ผมต้องไปกินพิซซ่ากับครอบครัวนะก็เลยทำช้านิดนึงเนี่ย เห็นไหมคนอื่นทำไป2คนละ ช่อง AU Awesome กับ Beam ซ่าเนี่ยไปดูได้นะครับ แต่วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์นะครับ เพราะว่าผมดูไปตอนเช้าแล้ว ซึ่ง4 ล้านใน 9 ชั่วโมงฮะ มาดูกันเลยนะครับ ขอลดเสียงแล้วกัน ยินดี ต้อนรับสู่ Freddy Fazbear Pizzeria นะคะ
Welcome to Freddy Fazbear's Pizzeria, where fantasy and fun
สถานที่ที่คุณจะได้มีความสุขกับครอบครัว
Hit it, guys.
ไม่เริ่มกันเลย ถ้าคุณดูเทปนี้ อยู่
You're watching this video,
นั่นแปลว่าคุณเป็น พนักงานรักษาความปลอดภัยของร้านแห่งนี้
you've been selected newest security guard.
หวัดดี เราจะต้องสนุกกัน
We're going to have so much fun together.
มากแน่ๆ นั่นคือตัวอย่างนะครับ ก็ ลองกลับไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มมาเลยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับใส่เทป แบบสอน การอยู่เวรในร้าน ร้านเฟดดี้นะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นภายในร้านแล้วก็มีผู้หญิงคนนี้นะครับ
Welcome
ซึ่งชื่ออะไรผมดูไม่ออก
Freddy
ก็มาต้อนรับของคนที่ดูนะครับ
Fazbear's
คิมปะ น่าจะชื่อคิมนะ ครับ
Pizzeria, where fantasy and fun come
ก็จะมีเด็กๆเล่นเกมได้ขอย้อนกันไปดูก่อน เผื่อจะมีความลับอะไรบางอย่าง โอเคก็ไปเป็น อันนี้ก็จะมีคนฮะ มีร้าน มีหลายทางแบบที่เราคุ้นเคยกันนะฮะ มี เฮ้ย ตุ๊กตา ฟ็อกซี่ นี่ไง แล้วก็จะมีโต๊ะบอลนะฮะ ตรงนี้ก็จะเหมือนจะเล่นเกม กาลาก้าหรือเปล่า หรือ Space Invader ไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อบอล
Hit it, guys.
โอ้ นี่คือเวลาแสดงนะฮะ และนี่คือโฉมหน้าเฟดดี้ในหนังฮะ โอ้โห เหมือนในเกมเป๊ะเลยอะ ถือว่าทำดีมากเลยนะครับ โมเดล จะมีความแตกต่างเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็จะมาตัดมาในหนังแล้ว ถ้าเกิดได้ยินเสียงคนเราก็ไม่ต้อง ก็ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ คือ ก็จะเหมือนเป็นหน้าร้านเฟดดี้ที่ถูกปิดไปแล้วนะฮะ แถมเสาตัวนี้ล้มลงมาด้วย
If you're watching this video,
เมื่อกี้มันเห็นอะไรแบบโอเค นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นไมเคิลใช่ไหม จะพูดว่าไมเคิลแจ็คสันสิ น่าจะเป็นไมค์ชมิดนะหรือที่รู้กันในชื่อไมเคิลอาฟตันนะ เดินเข้ามาในร้าน ในฐานะยามแห่งร้านแห่งนี้นะฮะ ก็จะมีชิก้าบอนนี่โอเคโดยรวมก็จะมี ตรงนี้ก็เป็นที่สั่งอาหารนะฮะจะเป็นโต๊ะเหมือนร้านจะดีไซน์ใหม่หมดเลยนะฮะ
Means you've been selected as
นี่ก็จะเป็น บอนนี่นะฮะ มันเจอบอนนี่
Freddy's newest security
โอเค ก็เจอพวกหุ่นตัวอื่นนะ
guard.
แล้วก็เปิดไฟร้านนะฮะ เฟอร์ดี้แฟสแบร์ เดี๋ยว เอ้ย นี่ไง รูปในตำนานนะฮะ กดจมูกได้ไหมเนี่ย <laughs> จะมีนี่ไง โทรศัพท์ที่สามารถบันทึกเสียงได้ ซึ่งก็น่าจะมี อย่าไม่รู้ว่าใครจะมาเล่นเป็นโฟนกายนะไม่รู้ว่าเป็น คุณสกอตคาร์ตันเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ผมว่าไม่น่าหรอก แต่ถ้าเป็นก็ดีนะแต่ผมจะไปดูภาคไทยผมไม่รู้ เดี๋ยวจะว่าไปแล้วผมจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นเหมือนดูไม่ค่อยออกนี่เป็น โอ้เป็นของฟ็อกซี่ เป็นห้องเก็บของ มันเป็นหน้าร้านซึ่งเราไม่เคยเห็นนะ โอเคเหมือนในเกม นี่ ถ้าหันมานี่แบบจะดีมากเลยนะ แล้วก็ฉากนี้ฮะ ขึ้นมายืนอยู่ข้างหลัง
We're going to have so much fun together.
นี่อันนี้น่าสนใจมาก เหมือนจะถูกจับไว้นะฮะ เหมือนจะโดนปั่น โดยตัวอะไรสักอย่างอะหรือเครื่องอะไรสักอย่าง ซึ่ง มันอาจจะเป็นเครื่องคล้ายๆกับของภาค 5 นะฮะ ภาค Sister Location ที่ตอนจบโดน ถลกหนัง อาจจะเป็นเงาฟ็อกซี่นะฮะ อยู่ตรงประตู แล้วก็มีเด็กกระโปรงที่ไหนไม่รู้โผล่มา แล้วเฟรดดี้ตาแดง เฮ้ยเดี๋ยว ผู้หญิงคนนี้คือใคร แล้วก็เจอเด็ก5 คนฮะโอ้ยในป่า เฮ้ยหลอนเนี่ย นี่แล้วก็วิลเลียมอาฟตันนะฮะ ใช่ป่ะ หรือแช็กกี้ของเรานั่นเองนะครับก็อยู่ในห้องออฟฟิศของเขา โอเค แล้วเป็นก็เป็นไมเคิลหลอนยานะเอ้ยไม่ใช่ ก็จะเป็นยามคนเก่าแล้วเปล่ากำลังจะโดนเล่นงานนะ แล้วก็ตีนฟ็อกซี่หรือเอนโดไม่รู้แต่น่าจะเป็นฟ็อกซี่ แล้วก็เด็ก มุดลงไปในบ่อบอล ไอ้ตรงเนี้ยแหละ น่าจะเป็น อ้างอิงถึงหนังสือ Into the Pit นะฮะ เป็นนิยาย แล้วก็ฟ็อกซี่ฮะเราเห็นแค่นี้เองฮะฟ็อกซี่แทบไม่ได้เห็นทั้งตัวเลย เห็นได้แค่เงากับตาแดงๆนะ นี่แล้วก็เป็นเรา animatronic ตาแดงฮะซึ่งเราไม่เคยเห็นในเกมมาก่อนถ้าจำไม่ผิดนะ แบบตาแดงทั้งตาทั้งตาเงี้ย Five Nights at Freddy's 27 ตุลาคมนี้นะครับแนะนำให้ไปดูในโรงครับเพื่อประสบการณ์สุดยอด ก็แต่ดูที่บ้านก็ได้แหละแต่ขอร้องล่ะครับอย่าเปิดเว็บเถื่อนดูเลยผมขอร้อง เว็บเถื่อนมันกะ และนั่นคือทั้งหมดของวันนี้นะครับก็ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ